มาทำงานก็สาย
ฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
มาประชุมก็สาย
ที่ตอนนี้
ไม่มีความรับผิดชอบ
โคตรเซ็ง
ทำตัวไม่เป็นระเบียบผมไล่คุณออกครับ ไม่ครับ
รถติดก็ต้องมีสายบ้างเป็นธรรมดาป่ะ คนอื่นก็สายเหมือนกันนั่นแหละ ทำไมบอสไม่เข้าใจบ้างอะ ไม่ดิ ไม่ใช่แค่บอส
ฮัลโหล อ๋อโอเคโอเคจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
เป็นอะไรมันสั้นไปหรือเปล่าแต่งตัวให้มันดีๆหน่อย ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้
อาจารย์ไม่เข้าใจ
จะติดเป็นนิสัย
สมัยนี้ใครเขาก็ใส่กัน
เธอต่างหากเป็นคนมีระเบียบวินัยโตขึ้นไปจะได้เป็นคนมีประสิทธิภาพ
เรื่องแค่นี้เอง
ลองกลับไปคิดดูอีกทีนะ
สุดท้ายฉันก็จบมาแบบสวยๆ มีงานทำกว่าเพื่อนบางคนซะอีก งานก็หนัก สังคมก็ห่วย นี่ก็ไม่เคยตั้งใจทำงาน เมาท์เรื่องชาวบ้านได้ทุกวัน เข้าประชุมก็สาย โยนงานให้ทำตลอด งานก็ไม่เคยทำให้มันเป็นระเบียบ รู้จักไหมเนี่ย ความเป็นระเบียบวินัย ดีจะได้ไปจากสังคมห่วยๆนี้สักที อย่างนี้มันต้องอัพ status สักหน่อย
วินัยนั้นเมื่อนำมาฝึกหัดปฏิบัติจะเป็นดังข้อบังคับที่ควบคุมบุคคลให้ประพฤติปฏิบัติเป็นระเบียบ จึงอาจทำให้เกิดความอึดอัดลำบากใจ เพราะต้องฝืนกระทำแต่เมื่อปฏิบัติให้ชินจนรู้สึกว่าเป็นไปโดยอัตโนมัติแล้ว ก็จะสำเร็จผลเป็นกำลังอันกล้าแข็งและมั่นคงสำหรับสร้างสรรค์ความดีความเจริญทุกๆประการให้เต็มบริบูรณ์ เพื่อทำให้ชาติประเทศของเรา ยืนยงอยู่ได้ตลอดไป
หลังจากได้ดูวิดีโอคำพ่อสอนเรื่องระเบียบวินัย ฉันก็ได้เข้าใจว่าคนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยคือตัวฉันเอง การมีระเบียบวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตมากๆ ไม่ว่าจะกับตัวเราเองหรือคนอื่น หากเราไม่มีระเบียบวินัย เราก็จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ยาก และจะเป็นอย่างเช่นตัวฉันในวันนี้ ที่ขาดระเบียบวินัยจนเคยชิน
มาทำงานก็สายครับ มาประชุมก็สายทำงานยังไม่เป็นระเบียบผมไล่คุณออกครับ มาทำงานก็สายมาประชุมก็สายทำงานก็ไม่ไม่เป็นระเบียบไม่มีความรับผิดชอบเลยผมไล่คุณออกนะครับ
ฮัลโหล อ๋อเข้าเรียนแล้วเหรอเอาโอเคฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดิน
ใจเย็นๆ อย่าอย่ายิ้ม ยิ้ม